เกมนี้นะผมมี stream วันหยุดเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมไม่รู้ว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับแต่ผมจะ stream ในแอป Twitch นะครับไปโหลดมาเลยนะครับอันนี้คือชื่อของช่องผมเลยนะครับมันจะมีช่องที่ชื่อ Easy Game เยอะนะครับแต่ทุกคนดูหน้าปกเอาแล้วกันอันนี้คือหน้าปกผมนะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Easy Games TV นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Mortal Kombat vs นะครับผมเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Mortal Kombat แต่อย่างใดแต่เกมเนี่ยชื่อว่า Mortal Kombat vs นะครับเป็นเกมยิงปืนนะครับผมคล้ายๆ Call of Duty เลยนะครับแต่ว่าจะมีตัวละครที่ไฮเทคแล้วก็เท่กว่าแล้วก็ยังมี skill ให้กดใช้เหมือนเกม Overwatch อีกด้วยนะครับแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับผมแต่ว่าจะใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับไม่ได้ใช้ได้3 skill นะโอเคตัวละครที่ผมมีอยู่ก็มีแค่1 3 4 5 ตัวเท่านั้นนะครับผม เอาจริงๆเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะแต่ว่าพื้นที่ก็ไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ทุกคนคิดนะครับพื้นที่อยู่ในขนาด2กิกเลยนะครับนี่นะครับผมใน Twitch เนี่ยมันสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะฮะโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากตามไปดูใน Twitch ก็วันหยุดเลยนะครับเดี๋ยวผม stream เกมนี้นะครับแล้วก็หาเกมอื่นๆมา stream กันอีกนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เข้าเป็นเล่นสักตาหนึ่งแล้วกัน เราจะเล่นเป็นโหมดธรรมดาก็พอนะครับโอเคมาแล้วนะครับ ฆ่าหัวกำจัดศัตรูแล้วเก็บข้อมูลโอเค อันนี้คือเลือก ผมจะเลือกเป็น อันนี้คือเลือกตัวนะครับเลือกเป็นคัตแล้วกันนะครับ ตัว main หรืออันนี้คือตัวหลักผมอยู่แล้วนะครับ อัพมาดีนะตัวนี้เป็นปืนแก๊สพิษ
Rival agents have accepted a corp contract.
เกมอาจจะ lag ๆหน่อยนะเพราะ ว่า
Find them and kill them. We need this area.
เนื่องจากตอนอัดคลิปเกมจะ lag นะครับแต่ไม่รู้ตอน stream จะ lag ไหมนะ เดี๋ยวนะผมยิงไม่เข้าเขาเพิ่มเลือดเหรอตัวอยู่ข้างหน้าเขายิงผมแล้วเขายิงผมแล้ว ออกมาใช้ skill ครับทิ้งระเบิดให้เขาครับ โอเคโยนระเบิดไปแล้ว เขาจะติดพิษผมตายนะบางคน ตายหนึ่ง โอ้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  โอ้โอ้ยเกือบตายถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้สู้กับใครนะครับเกมนี้มันจะ ฮิวเลือดให้ตัวเอง ยึดข้อมูลเพื่อนตัวเองมา โยนไปเลยครับ อุ้ยโยนระเบิดพิษไปแอบก่อนเราใกล้ตาย โหดูกันครับ
We're in the lead. Keep it up.
เอาดิเอาดิเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัดเจ็บจัดโดนยิงวะ <laughs> ไม่รอดครับโอเคมาตอนนี้ใช้คับบ้างครับใช้คัดมาเยอะแล้วใช้คับบ้างโอเครวดออกจากมือนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำ damage แบบว่าตูมเลยนะแต่ต้องยิงโดนคนนะถ้ายิงโดนพื้น damage อย่างเบานะครับ ก็คือความยากของตัวนี้ก็คือต้องยิงให้โดนคนนั่นแหละ โอเคลืมบอกไปว่าเกมนี้ scope ได้นะไม่ใช่ scope ไม่ได้แถวนี้มีไหม นี่ไงแถวนี้เจอละ เดี๋ยวเขาเห็นผมละ ไม่โดน เดี๋ยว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 โอ้โหโหดมากโหดมาก โอ้ หายตัว เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเฮ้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 ย ไม่หายตัวไปหายตัวมาโอ้เจอแล้วเจอแล้วแถวนี้แถวนี้ อ้าวเรียบร้อยหายครับ เดี๋ยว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  ยิงจรวดแล้ววิ่งหนีอย่ายิงเราขอร้องวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนทุกคนอย่ามึนหัวแล้วกัน อย่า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 เพื่อไอ้ยังมันอึดมากคานครับอยู่กับผมเลยว่ะเกมเนี้ย อันนี้กำลังจะเกิดพอดีเดี๋ยวรอมันเกิดก่อน8 7อันนี้คือ buff พลังทำให้เรากด skill ได้รัวๆนะครับมันจะรี skill ไว้นั่นเอง atomic นะเป็นรูปแบบ atomic นี่มาไป อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง โดนไปเลย ตายซะตายหนึ่ง ร้อยตายครับตาย โอ้เราเก็บสวยด้วยเมื่อกี้เก็บสวยจริงสวยจริง เราแพ้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมใน Twitch นะ